สวัสดีครับวันนี้จะมาเปิด Fallout นะครับ Collector Booster ทำเสียงเข้มอีก ไป เอา ไม่มีแรง ค่อนข้างเหนียวนะ ชุดนี้ก็เหมือนกับ Lord of the Ring เป็น Universe Beyond ใช่ไหมไม่รู้นะ โอเคเขาจะเหมือนกับ Collector ทั่วไปมีทั้งหมด สิบสอง ซองนะครับ ต้องฟักนะครับไม่ต้องนะ ฝั่งละหกเหมือนเดิม มุมคือตรงนี้ โอเค ก็เริ่มแกะจากฝั่งนี้แล้วกัน สับก่อนก็ไม่ได้ ล็อกมุม ซองที่หนึ่งนะครับ เริ่มมาก็เจอ Search Foil Land นะฮะ Basic Land Swamp นะฮะ เห็นว่าก็เหมือนกับ Doctor Who นะครับ เปิดมาก็ลุ้นเลยนะ ลุ้นจนหมด <laughs> Biomass Mutation นะ การ reprint นะครับ นี่เดี๋ยวแรกเดี๋ยวแยกไว้ก่อน อันนี้เป็น normal foil นะ Thrill Kill Disposal น่าจะการ์ดใหม่นะ Well Race นะครับ อันนี้เป็น Uncom Legendary Nick Valentine Private Eye นะ เป็นเผ่าอะไรก็ไม่รู้ว่าเผ่าซินนะฮะ ก็เป็นการ์ดใหม่อยู่แล้วนะ Atomize Destroy Target Non-Land Permanent Proliferate ลายสี่ James Wandering Dad นะครับ อันนี้เป็นไม่ฟอยล์นี่เป็น Extend แล้ว ก็คือเปิดมาสี่ ห้าใบแรกก็ลุ้นเอาเป็น normal foil หมดเลยเนี่ย เราก็จะคัน Extend ใบที่หนึ่งและ Extend ใบที่สองหรือเปล่านะ Extend น่าจะสองใบนะครับ แล้วก็จะมา Surge เลยหรือเปล่านะ ไม่ Surge นะครับ เป็น Extend foil ก่อน Veronica Dissident Skype นะครับ ยังไม่เจอ M นะ Woodland Cemetery นะครับ นี่เป็น Extend foil อ่า นี่ Surge แล้วนะ Surge ก็จะลุ้นตั้งแต่เป็น normal ถึง Extend เลยนะ เซียร่านูค Biggest Fan นะครับ อันนี้เป็น Surge นะครับ อีกเยอะเลย ก็ Surge ใบที่สองนะครับ อันนี้เป็น land Sunken Hollow Extend นะฮะ เหลืออีกเยอะอยู่นะฮะ แวดนะครับ Split Second Choose any number of creature ที่มี toughness เท่ากัน destroy ทั้งหมดนะครับ อันนี้น่าจะเป็น showcase ไม่ฟอยหนึ่งอันนะครับ แล้วก็จบที่ตัวลุ้นนะครับ อันนี้ไวกอการีปินนะ ทามากอยนะ Mystic นะครับ ก็เป็นทามากอยนะครับ เอ่อสคาลสคังกิ้งเดดคอร์นะครับไล่สองได้ดาวบวกหนึ่ง x ดาวบวกหนึ่งดาว พลังตามไทยในสุสานนะครับ บวกหนึ่งบวกหนึ่งนี่คือบวกไปแล้วนะ ไม่ใช่บวกแล้วบวกอีกนะ เขียนให้งงนะ Radiation นะครับ เป็น Land Counter นะครับ แล้วก็ Soldier นะ โทเค็นโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับหนึ่งซอง ก็จะเป็น normal foil extend extend foil เอ่อแก๊ง Surge นะฮะแล้วก็ showcase นะครับ แต่ว่าซองหลังน่าจะสุ่มทุกอย่างนะฮะมั้งนะ มาดูกันดีกว่า ก็ไล่ไปเลยนะฮะซองที่สอง Warrior นะฮะ อันนี้เป็น land ไม่ Surge นะฮะนี้ ก็ลุ้นไปก่อนห้าห้าใบแรก สีขาวกับ Son of the Watch นะครับ นี่ reprint เลย reprint เก่าๆ มาเชนคูปนะ reprint Acquire Mutation น่าจะการ์ดใหม่นะ มี Land Counter ให้ สีแดง Unexpected Windfall นี่ common เลยนะ ส่วนใหญ่ common จะเป็นการ์ดใหม่นะ หรือเปล่า Agent Frank Horrigan นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น Extend แล้วนะ เคสเค้กบอลเลอร์กับ Temple of Malady นะฮะ ต่อไปเป็น Extend Paladin Elizabeth Tragedy เป็น Knight นะ มากับ Anguish Unmaking นะฮะ ต่อไป Surge นะ ชวน Father of Sin นะครับ สีดำ Black Market นะ มีอีกใบหนึ่งนะ The Nipton Lottery ต่อไปเป็น Showcase นะฮะ The Wise Bossman อันนี้เป็นการ์ดจาก Commander เอ่อซุยตายนะดำเขียวฟ้าหนึ่งได้สี่ได้สามสาม Flying เมื่อตัวนี้ลงมาในสนามหรือโจมตี each player จะได้ land counter นะครับ เมื่อ one or more non land card โดนโม่นะฮะ จะ put หนึ่งหนึ่งใส่ each up to x creature นะครับ แล้วก็ x คือจำนวนของ non land card ที่โดนโม่ในในครั้งนี้นะครับ ก็เวลาได้ land counter ก็จะเป็นการโม่ด้วยนะฮะ เอื้อ นี้จะเป็นน่าจะเป็นการ์ดพวก pip นะฮะ สี Wasteland นะครับ ก็เป็น Wasteland เลย tap ใส แล้วก็ sac ใบนี้ทำลาย non basic land นะฮะ Energy Reserve นะฮะทำอะไรได้ไม่รู้นะ ไม่มีบอกอะไรเลย นะครับซัดหลังก็จะมั่วๆนะ ว่าจะได้อันไหน ไปต่อ Soldier Human Human Soldier อันนี้เป็น Surge Swamp คนละรูปนะ ใบแรก Artifact เอส อี Lonesome Eyebot The Lipton Lottery นะ เหมือนเมื่อกี้เพิ่งได้ไป สีเขียว Abundant Gold สีดำไม่ก็ Artifact นะ สายตา Mystic Forge นะ Reprint สีเขียว Inspiring Call Extend ชวนนะ เมื่อกี้ได้ไปแล้วใบหนึ่ง สีฟ้า Inexorable Tide คุณคุณนะใบนี้ ต่อไปจะเป็น Extend Foil Pip Boy Rootbound Case นะ แล้วก็ Surge สีแดง Grim Reaper Spin Temple of Silence นะฮะ และก็ Behemoth Slate สองนี้ จี๊ด Nuka Cola Vending Machine นะฮะ เป็น Showcase และก็ The White Mothman นะครับ เป็น Mythic ไปเมื่อกี้อ่านไปแล้ว อันนี้เป็น Cirque ด้วยนะฮะ แล้วก็มี Treasure กับ Human Soldier นะครับ ซองที่สี่ Zombie Mutant เอ่อ Island อันนี้ไม่ Cirque นะฮะ Sentinel Sara Leon นะฮะ Terramorphic Expanse อันนี้เป็น Cirque ให้เลยนะครับ ดูสล็อตแรกซะเลย Inventory Management Sort to Plowshare Fated Pool ต่อไป Extend นะ Jason Bite Glacial Fortress Electrosiphon ทำอะไรได้ Get Energy ด้วยนะ ใส่ Energy หรือเปล่า Mantle of the Ancient ต่อไป Cirque นะฮะ สีขาวเอ่อสีฟ้า My Love Queen Open the Wall นะฮะ เป็น Print Entrapment Maneuver ต่อไป Showcase Inventory Management นะ และก็ Foil Armory Paladin นะอันนี้เป็น ฟอยล์ธรรมดานะ ซองนี้ก็จี๊ดๆหน่อย Mountain Shadow Blood Lich นะ Terramorphic Expanse Wild Go Intelligent Bubblehead นะ สีเขียว Halo and Bob First Newman นะ Sin Eradicator Heroic Intervention นะ Animal Friend เพื่อนกระรอกนะ เราไปอ่านดูแล้วกัน Sunken Hollow ไว้ Cirque นะ ตาโตะ Farmer นะ Temple Temple of Triumph Sunscorch Divine นะครับ land ใหม่นะครับ Assaulton Invader นะครับ Walking Ballista นะฮะ และก็ Pip-Boy อีกแล้วนะฮะ เป็น Command Tower นะครับ Radiation อีกแล้ว ต่อไปซองสุดท้ายของแถวแรก ว่า Search นะครับ Forest Screeching Scorchbeast นะฮะ Arcane Signet Balis Basilisk Collar นะครับ Sentinel Sara นะฮะ Leon Cathedral Acolyte The Prevent Steel Flagship นะฮะ Blasphemous Act Liberty Prime Recharge นะฮะ การ์ดเอ่อ Commander กล่องของเจสเอ่อเจสไคฟ้าแดงขาวไล่สองได้แปดแปดนะฮะ Vigilant Temple Head Robot นะฮะ เมื่อตัวนี้โจมตีหรือบล็อก sac มันทิ้งหรือว่าเราต้องจ่าย Energy สองนะครับ จ่ายสอง tap sac Artifact สร้าง Energy สองและจั่ว Irrigate Farmlandเคส เค้กบอลเลอร์ Basilisk Collar เค้กบลูนโนแวกการ์ด Dogmeat นะครับ ไม่ฟอยนะ อันนี้เป็นการ์ดจาก Commander เหมือนกัน อันนี้นายาแดงเขียวขาว ไล่สามได้สามสาม Dog เมื่อลงมาในสนามจะโม่ห้าใบ แล้วก็จะขุดออร่าหรือ Equipment Card จากใน graveyard ขึ้นมือนะครับ แล้วก็เมื่อตัวนี้ เอ่อ เมื่อ creature ของเราโจม เอ่อ ที่มี Enchant หรือ Equip โจมตีจะ create Junk Token นะครับ และก็จบที่ Fox Caller Vigor นะครับ ไวกอโอเค Junk นะ ให้มาเลย Junk ก็คือ sac ตัวนี้จะใส่ top card นะครับ เราสามารถเราสามารถที่จะเล่นได้ Activate Ability นี้เป็น Sorcery เท่านั้นนะครับ โอเค หมดแล้วครึ่งหนึ่งนะฮะ ต่อไปแถวที่สุดท้ายนะครับ ไปเลย Sawyer Swamp War Birthday Party นะครับ อันนี้เป็น search ให้เลยนะ Keeper of the Accord นะครับ Almost Perfect Temple of Epiphany Darkwater Catacomb นะฮะ Kellock Dangerous Mine จะถล่มแล้วระวางคู่ฟังแล้วกัน Entrapment Maneuver Sierra Nuka Biggest Fan มากับ Blasphemous Act นะ Cirque Junktown แซกจังทาวเขียดชีจังโทเค็น ผมชื่อครับ Scavenging Ground นะ Mister Gutsy อันนี้เป็นนูบนะฮะอันนี้เป็นปิดบอย Wasteland ไม่ฟอยนะครับ และก็จบที่ Mysterious Stranger นะครับ โทเค็นนะ Wasteland สองใบ Copy นะมากับ Iceland Alades Founder Kellock Dangerous Mine Clifftop Retreat Archbarren Nightkin Ambusher สีเขียว Rampaging เหยากล้วย ชื่อตามนั้นนะ Temple of Triumph Arcade Cannon Branching Evolution เซิร์กนะ Hancock Ghoulish Mayor Inexorable Tide War สิบเอ็ด โหวต Dilemma นะ Screeching Scorchbeast และก็มี Borderless ด้วยนะ ไม่รู้อะไร Soling เป็น Mythic นะ ฟอยด้วย โซลิดเป็น mythic นะครับ ไล่หนึ่ง <laughs> เป็น artifact tap ได้สองใส่นะครับ ยอดเลย Cirque ครับ Island Over อะไรเนี่ย Encumber Gary Cone Fertile Ground นะ ชวน Father of Sin สามใบแล้วมั้งเนี่ย Mutational Advantage เอส อี Lonesome Eye Bot มากับ Masterwork of Ingenuity นะ คิว คิว Disciple Dragon School Dragon Scout Summit นะฮะ Rose Cut Trot Rider อ่าแบตแป๊บนึงนะแบตต่ำ Temple of Plenty นะครับวางผิดอันปะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยแยก Pure Steel Paladin นะครับ แต่อันนี้สวยนะ Alpha Death Core นะฮะ และก็ ด็อกเตอร์ Madison Lee นะครับ อันนี้เป็น M Foil นะครับ เป็นของ Commander นะครับ เป็น Jeskai ฟ้าแดงขาวไล่สามได้สองสามเมื่อเรา cast Artifact Spell จะได้หนึ่ง Energy นะครับ แล้วก็ tap จ่ายหนึ่ง Energy Target Creature บวกหนึ่งบวกศูนย์ Trample Haste จ่ายสาม Energy tap จั่ว จ่ายห้า Energy tap ขุด Artifact Card จาก graveyard ลงมาในสนามนะฮะสามซองสุดท้าย คูนะครับ กับ Swamp อันนี้ไม่ Cirque Tireless Tracker reprint Desolate Mine การ์ดใหม่นะฮะ Animal Friend ชวน ชวนน่าจะครบแล้ว อันนี้ Cirque เลยนะ Purify มัวล่าบราวนะ ไกด์ออเทอร์ เอ็กเทน อันกิสนะครับ แองกิส ซันสคอตดีวายการ์ดใหม่ มาเชียลคูป reprint The Master Transcendent นะอันนี้เป็น Sultai Mythic ด้วย ได้สี่ได้สองสี่ เมื่อตัวนี้ลงมาในสนาม Target Player ได้สอง Land Counter นะครับ Tap Put Target Creature การ์ดใน Graveyard ที่โดนโม่ใน turn นี้ลงมาในสนามของเรานะครับ แล้วก็มันจะกลายเป็น Green Mutant พลัง สามสามนะ คือโม่เขาแล้วก็แอบออกมาได้ด้วย Keeper of Accord นะ reprint Fetid Pool และก็คุ้นๆนะ เออ <laughs> มีแสงข้างบนคุ้นๆเนี่ยอันนี้ เออ Rolling Soul สองใบนะ อันนี้ไม่ฟอย ส่วนฟอยเป็น Watchful Radstag นะครับ การ์ดกวางก็น่าสนใจอยู่นะ คุณคุณว่าอาจจะมี combo นะ Forest Wasteland Rider Captain of the Watch เริ่มเยอะนะใบนี้ อ่ามี Surge แถมนะ น่าจะเป็น Command Tower หรือเปล่า เหมือนรู้นะ Liberty Prime อันนี้ Commander ก็แจกนะ <laughs> ใบนี้ Viridescent Box นะ น่าจะใบใหม่ Feral Ghoul Treasure Vault reprint นะครับ ชวน บล็อกแห่งชวนหรือเปล่านี้ ดาวคาตาคอมนะฮะ Sunscorch Divine reprint เอ้ย การ์ดใหม่ Shadow Bit Lit นะครับ Shadow Blood Lit อันนี้ใบเก่านะ Unexpected Windfall และก็ Skunking Death Claw นะอันนี้เป็นธรรมกอยนะ เออเป็น Mystic นะแต่เมื่อกี้อ่านไปแล้ว มากับ Watchful Radstag นะฮะอันนี้เป็น Surge ซองสุดท้าย การนี้ได้แบบคูณสองกันทั้งนั้นนะ <laughs> บล็อกนี้ Sol Ring คูณสอง Wasteland คูณสอง Tarmogoyf คูณสอง ซองสุดท้ายเป็น Prairie Stream Wild Wasteland Agility Bubblehead The Pitvent Steel Flagship Woodland Cemetery Power Fist และก็ Wake the Past นะ Reprint เอส อี Mystic Forge นะ Electro Siphon Tireless Tracker Case Cake Baller นะ และก็ Armory Paladin และจบที่ Lord of the Undead นะฮะ Treasure กับ Robot นะครับ โอเค ก็มาเช็ค Mystic หรือเปล่านะ นี้ land ก็ได้หกหกไปนะ มี Surge ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ Surge สี่ใบนะครับ สำหรับ land แล้วก็ normal foil จะมี M จริงๆ M มันมีแค่ไม่กี่ใบนะ หนึ่ง จริงไม่ต้องนับก็ได้ เพราะว่า M ก็มีแค่ Commander กล่องละสอง แล้วก็จะมีการ์ดพวก Sol Ring Ravage of War พวกนี้ที่จะเป็น M นะ มีไม่เยอะครับชุดนี้ไม่มีเลยนะ normal เออ normal foil มี M แค่ใบเดียวนะ ต่อไป Extend Extend ไม่มีได้ M เลยนะเอ่อ Extend foil ก็ไม่มีใครได้ กองแรกไม่มี M นะ อ่า มี Liberty นะครับ มี Liberty ใบเดียว ต่อไป Surge ตัวนี้มีแค่ สอง M นะ สาม M มาก้อย สี่ M ห้า M หก M เจ็ด M แปด M เก้า M โซลิงนับไหมฮะ สิบ สิบสอง สิบเอ็ด M มี M สิบเอ็ด ใบนะฮะ ขนับโซลิงไปด้วยนะฮะ โอเค ก็จบแล้วกับการเปิด Fallout นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ เย้